คุณเคยเห็นเด็กขายข้าวเหนียว แต่กลายเป็น CEO หมื่นล้านไหม ชีวิตที่เริ่มจากความหิวและความถูกมองข้าม ทุกความลำบาก ทุกคำดูถูกกำลังซ่อนความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดกาล คุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ก้าวเข้ามาและเตรียมตัวให้พร้อม เพราะทุกวินาทีในเรื่องนี้ เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความจริงที่ช็อกหัวใจ จากเด็กขายข้าวเหนียว ชีวิตเริ่มจากถนนแคบๆ กลิ่นควันเตาไฟไม่ผสมกับเหงื่อของคนเร่ขาย มือเล็กๆกำข้าวเหนียวเหนียวติดนิ้ว เสียงคนเดินผ่านดังแทรกเข้ามาในหู บางครั้งมีคนเหยียบขาโดยไม่ตั้งใจ ฉันยืนตรงนั้นตาเบิกกว้าง มองดูเงินเหรียญเล็กๆ ลมพัดแรง เอากลิ่นอาหารคาวและขยะมาปะทะ ฝุ่นลอยเข้าตาทำให้ต้องกระพริบตาไม่หยุด เสียงรถจักรยานยนต์ดังก้องทำให้หัวใจเต้นเร็ว ฉันต้องยืนขาย ต้องยิ้มแม้ท้องร้องดัง บางวันไม่มีใครหยุดซื้อ มือเย็นชืดความหิวกัดลึกลงในกระดูก แต่ในวันหนึ่ง มีชายแปลกหน้าหยุดตรงหน้า เขามองฉันมองข้าวเหนียวและหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มนั้นทำให้ฉันสะดุ้ง มันไม่ใช่รอยยิ้มของความใจดี แต่เหมือนการทดสอบ ฉันยืนนิ่งหายใจติดขัด รู้สึกว่าตัวเองเล็กจิ๋ว เขายื่นเงินแต่ทิ้งโน้ตไว้ ตัวอักษรขีดเขียนหยาบๆ ฉันอ่านแล้วเลือดในกายเย็นวาบ โลกเหมือนหยุดหมุน เสียงรอบข้างเบาลง เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้น มือสั่นโน้ตในมือเหมือนแผ่นน้ำแข็ง ฉันมองรอบตัวถนนแคบยิ่งดูมืดลง แสงจากโคมไฟริมทางสลัว เหมือนจะกลืนทุกอย่าง ฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศกัดจมูกทำให้ไอ มือยังสั่น โน้ตแนบติดฝ่ามือเย็นเฉียบ ฉันเปิดอ่านอีกครั้ง สายตาแทบหลุดลอย คำในโน้ตเหมือนท้าทาย เหมือนเยาะเย้ย อยากเปลี่ยนชีวิตหรือไม่ แต่ต้องแลกมากกว่าที่คิด หัวใจเต้นแรง หูร้อนเผา เสียงรถดังห่างไกล แต่เหมือนอยู่ใกล้ชิด ฉันยืนเฉย พยายามเข้าใจ แต่ความหมายพร่าเลือน ฉันค่อยๆก้าวไปตามตรอกแคบ กลิ่นความชื้นผสมกลิ่นน้ำมันเบรก ฝีเท้าตัวเองดังดังก้องในหัว เหมือนทุกเสียงรอบข้างหยุดหายใจ ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง แต่รอบตัวว่างเปล่าไม่มีใคร ทันใดนั้นประตูเก่าปลิว ดังปัง ลมเย็นเข้ามาซอกซอยเหมือนห้องใต้ดิน ฉันถอย แต่เท้าเหมือนติดกับพื้น เสียงหัวเราะแผ่วเบา ดังมาจากมุมมืด ฉันพยายามเรียกชื่อใครสักคน แต่ไม่มีเสียงตอบ ใจเต้นแรง เหงื่อเย็นไหลตามหลัง แล้วในความมืดมีแสงไฟสลัว ส่องเข้ามาที่โต๊ะเก่ามีสมุดเล่มหนึ่ง ฝุ่นกะหนาแต่ชื่อบางอย่างเขียนอยู่บนปก ฉันยื่นมือแต่มือกลับสั่นจนแทบวางไม่ลง ใจเต้นสมองสับสน เหมือนโลกทั้งใบกำลังล้ม ทันใด เสียงกริ่งเล็กๆ ดังขึ้นข้างหลัง ฉันหัน แต่ไม่มีใคร เพียงเงาร่างไหวๆ หัวใจแทบหลุด ทุกความกลัวผสมกับความอยากรู้ ฉันค่อยๆเปิดสมุดหน้ากระดาษเต็มไปด้วยตัวเลขและรหัส มันดูเหมือนแผนที่แต่ไม่ใช่แบบที่ฉันเคยเห็น ความรู้สึกทั้งหวาดกลัวทั้งตื่นเต้นปะปนกัน แล้วฉันพบหน้าที่เขียนด้วยหมึกแดง มันเป็นชื่อของฉันพร้อมกับวันที่ ฉันเผลอเบิกตากว้าง สมองเหมือนหยุดทำงาน เสียงรอบข้างเงียบสนิท ยกเว้นเสียงหัวใจที่ดังก้อง ความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผย แต่ฉันยังไม่พร้อม ทุกอย่างเหมือนถูกจัดฉากเพื่อฉันเพียงคนเดียว ฉันยืนตัวแข็ง มือยังค้างอยู่บนหน้ากระดาษ ลมหนาวพัดเข้ามาอีกครั้งขนลุกซู่ เสียงหัวใจเต้นดัง ดังกว่าทุกสิ่งรอบตัว สมองพยายามคิด แต่คำตอบไม่ชัดเจน ร่างกายสั่นทั้งจากความหนาวและความกลัว ทันใด ประตูไม้เก่ากระแทกปิดดังสนั่น ฉันสะดุ้งหายใจติดขัด ความมืดครอบคลุม เหมือนกำลังถูกกลืน แต่แสงเล็กๆจากหน้าต่าง สะท้อนบนสมุด ตัวอักษรสีแดงเหมือนกำลังกระพริบทักทายฉัน ฉันก้าวเข้าไปใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด เสียงฝีเท้าดังตามหลัง แต่เมื่อฉันหันไม่มีใคร เพียงแค่เงาของตัวเองและเงาสลัวบนผนัง ใจเริ่มหน่วงเหมือนมีแรงบางอย่างดึง ฉันพยายามก้าวไปข้างหน้า แต่เหมือนยืนอยู่กับที่ แล้วฉันเห็นลิ้นชักเล็กๆใต้โต๊ะ มันสั่นเล็กน้อย เหมือนมีชีวิต ฉันโน้มตัวค่อยๆเปิด ภายในมีซองเอกสารเก่าสีเหลืองซีด ฉันหยิบขึ้นมือแทบไม่อยากให้มันตก ตัวอักษรบนซองเขียนด้วยลายมือฉันเอง แต่เก่าจนแทบอ่านไม่ออก ฉันเปิดซองและพบเอกสารเต็มไปด้วยตัวเลข ตัวเลขแต่ละชุดเหมือนกำลังสื่อสาร ฉันพยายามอ่านแต่ไม่เข้าใจ หัวใจเต้นแรง ปวดท้องคล้ายจะอาเจียน และทันใด เสียงแผ่วเบาจากมุมห้อง นี่แหละเส้นทางของเธอ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงคนธรรมดา เหมือนดังมาจากข้างในหัวฉันเอง ฉันหมุนตัวแต่ไม่มีใครอยู่ เพียงแสงสลัวและฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศ ความตื่นเต้นกลัวสงสัยผสมกันจนไม่รู้ตัว ฉันยืนตัวสั่น พยายามควบคุมลมหายใจ แต่ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเคลื่อนไหว สมุดในมือเริ่มร้อนขึ้น เหมือนมีไฟลุก ตัวเลขบนหน้ากระดาษเริ่มเปลี่ยนรูปเป็นคำพูด ถ้าอยากรอดต้องกล้าและเลือก ฉันถอยหลังมือยังแน่นบนสมุด ใจเต้นแรง เหงื่อไหลตามหลัง ฉันรู้ว่าชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกความหิว ทุกความลำบาก ทุกความเจ็บปวด ทุกอย่างกำลังรวมตัวเพื่อสิ่งนี้ เสียงหัวใจ ดังๆกว่าทุกสิ่ง สายตามองสมุดและโลกเหมือนหยุดหมุน ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ตัวแข็งลมหายใจติดขัด พร้อมกับความรู้สึกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป มันจะเปลี่ยนชีวิตฉันตลอดกาล ฉันยังคงยืน สมุดในมือร้อนเหมือนไฟ ลมหายใจติดขัดราวกับอากาศหายไปบางส่วน เสียงฝีเท้าสะท้อนจากพื้นไม้ แม้ฉันอยู่คนเดียว หัวใจเต้นแรง แต่สมองกลับช้าเหมือนเวลาแช่แข็ง ฉันเปิดหน้าถัดไป ตัวอักษรสีแดงสว่างขึ้น นี่คือโอกาสแต่เธอต้องเลือก คำพูดเหมือนแทงลึกเข้าไปในจิตใจ ความกลัวผสมความอยากรู้ทำให้มือยังสั่น ทันใด พื้นใต้เท้าสั่นเล็กน้อย ฝุ่นฟุ้งขึ้น เหมือนมีสิ่งบางอย่างขยับใกล้ เสียงหัวใจ ดังขึ้น ดังก้องเหมือนกลองสงคราม ฉันพยายามก้าว แต่เท้าเหมือนติดกับพื้น ความรู้สึกเหมือนถูกมองแม้ไม่มีใครอยู่ สายตาฉันเหลือบเห็น เงาเล็กๆเคลื่อนไหวบนผนัง ฉันกลืนน้ำลาย มือแน่นบนสมุด เสียงแผ่วเบาดังอีกครั้ง ทุกความลำบาก ทุกความหิวจะเป็นบันได ฉันอยากวิ่ง แต่ขาอ่อนแรง ทุกความทรมานเหมือนรวมตัวเป็นพลัง พร้อมผลักดันฉันไปข้างหน้า ฉันค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้โต๊ะ สมุดเริ่มส่องแสงอ่อนๆ ตัวเลขตัวอักษรเริ่มรวมเป็นแผนงาน มันเหมือนเส้นทางสู่ชีวิตใหม่ แต่เส้นทางนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยง ทุกความผิดพลาดจะมีผลลัพธ์ที่ฉันไม่อาจคาดคิด ทันใด ประตูปิดดังสนั่นอีกครั้ง ลมพัดแรง พัดฝุ่นเข้าตา ฉันไอ และมองรอบตัวความมืดหนาแน่นขึ้น สมุดในมือร้อนแรงขึ้นจนแทบจับไม่ได้ หัวใจเต้นแรง เสียงก้องเหมือนทุกอย่างกำลังบีบ ฉันรู้ว่าถ้าก้าวต่อไปชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีก แล้วฉันเห็นประตูเล็กๆบานหนึ่ง สว่างเล็กน้อย แสงนั้นเหมือนชี้ทางเรียกฉันไป ใจเต้นแรง ตื่นเต้นกลัวปะปนกัน มือยังแน่นบนสมุดตัวสั่น แต่ก้าวขาไปข้างหน้า ทุกฝีเท้าเหมือนยืนยัน ฉันพร้อมแล้ว พร้อมรับสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตจากเด็กขายข้าวเหนียว สู่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด แต่ทันใด เสียงดังเหมือนบางสิ่งแตกสลาย ฝุ่นฟุ้ง แสงสว่างสลัว ร่างฉันสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ทุกความกลัว ทุกความหิว ทุกความเจ็บปวด มันรวมตัวเพื่อส่งฉันไปสู่โลกใหม่ ฉันก้าวเข้าและทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง ลมหายใจค่อยๆกลับมา โลกเหมือนเปิดประตูอีกบาน ทุกสิ่งพร้อมจะเปลี่ยน แต่ฉันยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรต่อ เพียงรู้ว่าเส้นทางจากเด็กขายข้าวเหนียวกำลังจะกลายเป็นชีวิตที่ไม่มีใครเคยเห็น ฉันยืนอยู่ตรงประตูบานเล็ก มือยังจับสมุดแน่น ลมหายใจแรง เหมือนเพิ่งวิ่งมาระยะไกล แสงสว่างด้านในอุ่น และดึงดูด แต่ก็ทำให้เงารอบตัวดูลึกลับขึ้น เมื่อก้าวเข้าไปพื้นไม้ดังแกรกแต่ไม่มีเสียงตอบ สายตาฉันจับไปที่โต๊ะกลาง มีแฟ้มเอกสารเรียงเป็นชั้น เอกสารแต่ละแผ่นเหมือนแผนงาน แต่ใหญ่กว่าที่เคยเห็น ตัวเลขและตัวอักษรราวกับพูดกับฉันบอกให้ฉันเข้าใจ หัวใจเต้นแรง แต่มีความตื่นเต้นปนหวาดกลัว ฉันหยิบแฟ้มแรกเปิดอ่าน แต่ละแผ่นเต็มไปด้วยโอกาสและความเสี่ยง ความคิดฉันสับสน แต่ความรู้สึกบอกว่านี่คือทางไป ทุกฝีเท้า ทุกการตัดสินใจจะกำหนดชีวิตของฉัน จากเด็กขายข้าวเหนียวสู่คนที่จะมีอำนาจและทรัพย์สินมากมาย ทันใด ประตูด้านหลังปิดลง ดังสนั่น ลมพัดเข้ามาอีกครั้งทำให้แสงแฟ้มกระพริบ ฉันสะดุ้ง แต่ไม่ถอย เหมือนโลกบอกฉันให้ก้าวต่อไป ทุกความลำบาก ทุกความเจ็บปวดกำลังรวมตัวเพื่อผลักฉันขึ้นไป ฉันเปิดแฟ้มถัดไป เจอกับรายงานการเงิน ตัวเลขพุ่งสูง มันเหมือนรหัสบอกฉันว่ามีเส้นทางไปสู่ความสำเร็จ มือสั่นแต่ฉันยังแน่นแฟ้ม ทุกความอดทน ทุกเหงื่อ ทุกความหิว เหมือนถูกแปลงเป็นพลัง ผลักดันให้ฉันไม่ถอย แล้วเสียงแผ่วเบาดังมาจากมุมห้อง ถ้าเธอกล้า ไม่มีอะไรหยุดเธอได้ ฉันเงยหน้าขึ้นแต่ก็ยังไม่มีใคร เพียงแค่แสงสว่างและความรู้สึกเหมือนถูกทดสอบ ฉันยืนตัวตรงหัวใจเต้นแรงและรู้ ว่าสิ่งต่อไปจะเปลี่ยนชีวิตฉันตลอดกาล ฉันค่อยๆเปิดแฟ้มสุดท้าย ข้างในมีแผนธุรกิจรหัสและชื่อบริษัท มันเป็นเส้นทางสู่ความฝันที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นจริง ความรู้สึกทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นผสมกัน ทุกความอดทน ทุกความเจ็บปวดเหมือนมีค่าในชั่วพริบตา ทันใด ฝุ่นฟุ้งแสงสว่างจากหน้าต่างกระพริบแรง ใจเต้นแรง เหงื่อไหล แต่ฉันยืนตรง ฉันรู้แล้วว่าชีวิตฉันจากเด็กขายข้าวเหนียวกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และเส้นทางนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นโอกาสเดียวที่จะเกิดขึ้น ฉันยืนมองแฟ้มสุดท้าย สายตาจับตัวอักษรสีแดง ใจเต้นแรง เหมือนมีไฟเผาภายใน ลมหายใจติดขัด แต่ความตื่นเต้นดันให้ฉันก้าวต่อ มือยังแน่นแฟ้ม ราวกับกลัวปล่อยไปจะเสียโอกาส ทันใด เสียงฝีเท้าดังก้อง แม้ไม่มีใครอยู่ ฉันสะดุ้งตัวแข็งแต่ยังเดินต่อไป ทุกฝีเท้าที่ก้าวเหมือนโลกสั่นไหว ฝุ่นฟุ้ง แสงสลัว ราวกับฉากในฝัน ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกทดสอบทุกความอดทน ทุกความลำบาก ฉันเปิดแฟ้มเจอกับตัวเลขรหัส และเอกสารลับ ทุกตัวอักษรเรียงเป็นเส้นทาง สู่ความสำเร็จ ความรู้สึกทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น ผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก ฉันเข้าใจแล้วว่าทุกเหงื่อ ทุกความหิว ทุกความเจ็บปวดคือแรงผลักดันให้ฉันมาถึงจุดนี้ ทันใด เสียงแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เลือกให้ถูกชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีก ฉันยืนนิ่ง มือสั่น แต่ใจมั่น ทุกความอดทน ทุกความเหนื่อย รวมตัวเป็นพลัง ฉันก้าวเข้าไป หัวใจเต้นแรง พร้อมรับสิ่งที่จะเกิด แฟ้มในมือร้อนขึ้น เหมือนส่งพลังให้ฉัน ทุกตัวเลข ทุกแผนงานเริ่มรวมตัวในหัว ฉันเห็นภาพ เห็นเส้นทาง เห็นโอกาส เห็นความสำเร็จ มันเหมือนมีมือ invisible ดึงฉันไปข้างหน้า หัวใจเต้นแรง เหงื่อไหล แต่ฉันยิ้มทั้งหวาดกลัวทั้งตื่นเต้น ฉันก้าวออกจากห้องสู่แสงสว่างด้านนอก อากาศเย็นลมพัดแรง แต่ฉันรู้สึกมีพลัง ทุกความอดทน ทุกความหิว ทุกความเจ็บปวด เหมือนถูกแปลงเป็นพลัง ผลักดันให้ฉันก้าวไป และฉันรู้แล้วว่านี่คือจุดเริ่มต้นชีวิตที่ไม่มีใครมองเห็น ทันใด โลกรอบตัวสว่างขึ้น เสียงรถ เสียงคนกลับเข้ามา แต่ฉันมองทุกอย่างต่างไป สายตาฉันมุ่งไปข้างหน้า เห็นเส้นทางที่ชัดเจน ทุกอุปสรรคเหมือนเป็นบทเรียน ทุกความลำบากมีค่า หัวใจเต้นแรง ร่างกายเต็มไปด้วยพลัง ฉันรู้ว่าจากเด็กขายข้าวเหนียว ฉันกำลังจะก้าวสู่ชีวิตที่ไม่เคยฝัน แต่ทันใด สมุดในมือสั่นแล้วเปิดเอง ตัวอักษรสีแดงกระพริบแรงเหมือนเตือน ฉันรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดต่อไป จะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นโอกาสเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตตลอดกาล ฉันถือสมุดในมือก้าวออกจากตรอกแคบ โลกภายนอกเหมือนเดิม แต่ฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกสายตาที่มองมาเหมือนจะสังเกตฉัน แต่ฉันไม่สน หัวใจเต้นแรง เต็มไปด้วยความหวังและความกลัว ฉันเริ่มติดต่อผู้คนเจ้าของธุรกิจและนักลงทุน แต่ทุกครั้งประตูปฏิเสธคำตอบปฏิเสธ ไม่มีทางที่เด็กขายข้าวเหนียวอย่างคุณจะทำได้ ฉันยืนงง แต่ความกลัวกลับถูกเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน ฉันทำงานทั้งวันทั้งคืนไม่หยุด มือเหนื่อย ร่างกายปวด แต่สมองไม่หยุดคิด ทุกเอกสาร ทุกตัวเลขต้องอ่าน ต้องทำความเข้าใจ เสียงหัวใจเต้นแรง ทุกครั้งที่โทร ทุกครั้งที่พบผู้ลงทุน บางคืนฉันนอนบนพื้นห้องเช่าเล็กๆ ฟังเสียงลม ฟังเสียงแมลง หัวใจยังเต้นแรง แต่ในใจ ฉันเห็นภาพความสำเร็จ เห็นบริษัทของตัวเอง ทุกความหิว ทุกความลำบาก เหมือนรวมตัวเป็นพลัง ทำให้ฉันไม่ล้มเลิก ไม่ยอมแพ้ วันหนึ่ง เอกสารสำคัญกลับมาพร้อมคำตอบ เราให้โอกาสคุณ แต่ต้องทำให้สำเร็จภายใน1 ปี ฉันรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนชีวิต มือสั่น หัวใจเต้นแรง แต่ฉันยิ้ม ทุกความเหนื่อย ทุกความลำบากกำลังให้ผล ฉันเริ่มลงมือเปิดบริษัทเล็กๆ จากเงินทุนไม่กี่พัน สำนักงานเล็กเก่า แสงไฟสลัว แต่หัวใจฉันสว่าง ฉันพบอุปสรรค คนไม่เชื่อคู่แข่งรอบด้าน แต่ทุกความยาก ทุกเสียงปฏิเสธ เหมือนกระตุ้นฉันให้เดินต่อ หลายครั้งฉันต้องทำงานทั้งคืน เจ็บปวดทั้งกายและใจ บางครั้งเงินไม่พอต้องตัดค่าใช้จ่ายทุกอย่าง แต่ทุกเช้าฉันยังลุกขึ้นยิ้ม พร้อมสมุดในมือ สมุดเล่มนั้นเหมือนเป็นแผนที่ แต่ก็เต็มไปด้วยปริศนา ทุกตัวเลข ทุกแผนงาน ฉันตีความ ปรับ และลงมือ วันเวลาผ่านไป ความพยายามเริ่มเห็นผล ลูกค้าเริ่มเชื่อนักลงทุนเริ่มสนใจ แต่ยังมีความเสี่ยง ความล้มเหลวรออยู่ทุกมุม หัวใจเต้นแรง แต่ความหวังชัดเจนขึ้น ฉันรู้ว่าเส้นทางจากเด็กขายข้าวเหนียวกำลังพาฉันเข้าใกล้ ชีวิตหมื่นล้านที่ใครไม่เคยเห็น หลายปีผ่านไป ฉันยืนอยู่บนชั้นสูงสุดของตึกสูงมองออกไปนอกหน้าต่าง เมืองที่เคยแคบและสกปรก ตอนนี้เต็มไปด้วยชีวิต แสงไฟระยิบระยับ หัวใจเต้นช้าแต่เต็มไปด้วยความสงบและความภูมิใจ ทุกความหิว ทุกความเหนื่อย ทุกคำดูถูก ตอนนี้กลายเป็นบทเรียนและแรงผลักดัน ฉันจำได้ มือเล็กๆที่เคยจับข้าวเหนียวเหนียว และจำได้สมุดแดงเล่มนั้นที่เปิดเส้นทางชีวิตให้ฉัน ฉันก้าวเข้าไปในห้องประชุม ทีมงานและหุ้นส่วนเงยหน้ามองรอยยิ้มของพวกเขาอบอุ่น ฉันนั่งลงและพูดด้วยเสียงมั่นคง ทุกอุปสรรคคือโอกาส ทุกความล้มเหลวคือบทเรียน และทุกความกลัว ถ้าเราไม่ยอมแพ้มันจะกลายเป็นพลัง บางครั้งฉันยังรู้สึกความหวาดกลัว ความเหนื่อย แต่ทุกครั้งฉันรู้ฉันผ่านมันมาแล้ว และตอนนี้ฉันไม่ใช่เด็กขายข้าวเหนียวอีกต่อไป ฉันเป็นคนที่เคยหิวเคยถูกมองข้าม แต่วันนี้ฉันได้พิสูจน์ว่าไม่มีใครหยุดความฝันที่แท้จริงได้ ฉันยิ้มมองสมุดแดงเล่มเก่าวางไว้บนโต๊ะ มันไม่ใช่เพียงสมุด มันคือสัญลักษณ์ของความกล้า ของความอดทน ของความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันถอนหายใจ และรู้ว่าชีวิตของฉัน ได้เขียนบทใหม่ บทที่เต็มไปด้วยความหวังและความสำเร็จ จากเด็กขายข้าวเหนียวสู่CEO หมื่นล้าน ทุกก้าว ทุกฝีเท้า ทุกน้ำตา นำฉันมาถึงจุดนี้และจะยังนำฉันไปสู่วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ที่เต็มไปด้วยโอกาส และชีวิตที่ไม่มีใครมองเห็น